สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำวุ้นกะทิใบเตยมะพร้าวอ่อน สูตรที่เราให้ในวันนี้วุ้นของเราก็จะแยกชั้นสวยไม่แยกตัวค่ะ เคล็ดลับทำให้น้ำใบเตยสีสวยสด ไม่ขมไม่เหม็นเขียว ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาเตรียมในส่วนของวุ้นกะทิกันก่อนค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปในหม้อค่ะ จากนั้นเราก็จะนำผงวุ้นที่เราเตรียมไว้เทใส่ลงไปผสมกับน้ำค่ะ พอใส่ผงวุ้นลงไปหมดเราก็จะคนให้ผงวุ้นกระจายตัวดีค่ะ ส่วนผงวุ้นที่ใช้ก็ตามที่ขึ้นให้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คนจนผงวุ้นกระจายตัวดีแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะแช่ผงวุ้นไว้ในน้ำเปล่าแบบนี้ 20 นาที เพื่อให้ผงวุ้นได้อิ่มน้ำค่ะ การที่เราแช่ผงวุ้นไว้แบบนี้ก็จะช่วยทำให้วุ้นของเราไม่คายน้ำนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของวุ้นน้ำใบเตยกันค่ะ เตรียมน้ำเปล่าจากนั้นก็ใส่ผงวุ้นที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปผสมกันค่ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันดีเลย พอเราคนจนผงวุ้นกระจายตัวดีแล้วนะคะ เราก็จะแช่ผงวุ้นไว้ในน้ำแบบนี้ 20 นาทีเช่นกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แช่ผงวุ้นส่วนที่เป็นน้ำกะทิครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำวุ้นของเรามาคนผสมให้เข้ากันดีอีกรอบค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำวุ้นมาตั้งไฟค่ะ ส่วนไฟที่ใช้เราจะใช้เป็นไฟกลางนะคะ จากนั้นเราก็จะคนไปจนกว่าวุ้นของเราจะเดือดขึ้นมาค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้แนะนำให้คนตลอดเวลานะคะ อย่าหยุดมือ เพราะถ้าหยุดมือจะทำให้วุ้นของเราติดก้นหม้อแล้วก็ไหม้ได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มผงวุ้นของเรามาจนร้อนเดือดแบบนี้แล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเช็คกันเลยนะว่าวุ้นของเราสุกดีหรือยัง โดยในขั้นตอนนี้เราจะใช้ทัพพีตักน้ำขึ้นมาค่ะ ถ้าสังเกตว่าทัพพีของเราไม่มีลักษณะเหมือนเม็ดทราย ก็แสดงว่าวุ้นของเราสุกดีแล้วนะคะ พอวุ้นสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ เพื่อไปตัดรสชาติ จากนั้นก็ใส่เป็นน้ำตาลทรายขาว ส่วนความหวานก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบค่ะ พอใส่น้ำตาลลงไปเสร็จเราก็จะคนให้ตัวน้ำตาลละลายดีค่ะ ในขั้นตอนนี้ขอแนะนำเล็กน้อยนะคะ ถ้าเรากวนผงวุ้นยังไม่สุกดี แนะนำอย่าใส่น้ำตาลลงไปเด็ดขาดค่ะ เพราะในส่วนของน้ำตาลจะไปรัดผงวุ้นของเราไว้ไม่ให้สุกค่ะ พอเรากวนจนน้ำตาลละลายดีแล้วเราก็จะใส่หัวกะทิลงไปค่ะ ส่วนกะทิที่ใช้ในวันนี้เราใช้เป็นกะทิคั้นสด ใครที่ไม่มีก็สามารถใช้เป็นกะทิกล่องสำเร็จได้ค่ะ พอใส่น้ำกะทิลงไปเสร็จแล้วเราก็จะปรับไฟมาใช้เป็นไฟอ่อนนะ ย้ำเลยนะคะ ถ้าใส่น้ำกะทิลงไปเสร็จจะต้องปรับไฟมาใช้เป็นไฟอ่อนเท่านั้นค่ะ เพราะเราไม่ต้องการให้น้ำกะทิแตกมันนะ พอใส่น้ำกะทิลงไปเสร็จเราก็จะคนต่อไปจนกว่าน้ำกะทิจะร้อนขึ้นมาค่ะ ในขั้นตอนนี้ไม่ต้องใช้เวลาต้มนานนะ เอาแค่น้ำกะทิร้อนก็พอค่ะ พอเราต้มมาได้สักพักน้ำกะทิก็เริ่มร้อนประมาณนี้นะคะ ก็จะเดือดขอบหม้อขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ เราก็จะปิดแก๊สแล้วก็นำไปเทใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ส่วนถาดที่เราใช้ทำวุ้นวันนี้เราก็ใช้ขนาด 10 คูณ 10 คูณ 1.5 นิ้วค่ะ เราก็จะเทวุ้นลงไปให้หมดเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้ถ้าสังเกตว่ามีฟองอากาศก็แนะนำให้ตักออกให้หมดเลยนะ เพราะถ้าเราไม่รีบตักออกให้หมดนะคะ ถ้าเกิดวุ้นของเราเซ็ตตัวก็จะทำให้หน้าวุ้นของเราไม่เรียบเนียนนะ พอตักฟองอากาศออกไปหมดแล้วเราก็จะพักในส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำในส่วนของวุ้นใบเตยกันต่อเลยค่ะ ก็จะนำผงวุ้นที่เราแช่ไว้ในน้ำครบเวลาแล้วนะคะ มาคนผสมให้เข้ากันดีอีกรอบค่ะ พอคนจนผงวุ้นตื่นตัวขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะเทลงไปในหม้อ จากนั้นก็เปิดไฟใช้เป็นไฟกลางค่ะ พอเปิดไฟเสร็จเราก็จะต้มวุ้นของเราไปจนกว่าจะเดือดขึ้นมาค่ะ โดยในขั้นตอนนี้ก็ย้ำเหมือนเดิมนะคะ จะต้องคนตลอดเวลาอย่าหยุดมือนะ และเวลาคนจะต้องคนให้ถึงก้นหม้อค่ะ วุ้นของเราจะได้ไม่ติดก้นหม้อนะ และในขั้นตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ อย่าเพิ่งใส่น้ำตาลลงไปเด็ดขาดถ้าผงวุ้นของเรายังไม่สุกดีนะ เพราะในส่วนของน้ำตาลจะไปรัดเม็ดวุ้นของเราไว้ไม่ให้สุกค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มวุ้นมาจนร้อนเดือดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็เช็คดูแล้ววุ้นของเราก็สุกดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะปรับไฟกลางมาใช้เป็นไฟอ่อนนะ วิธีสังเกตว่าวุ้นของเราสุกดีหรือยังนะคะ ก็ให้สังเกตที่ทัพพีนะ ถ้าไม่มีลักษณะเหมือนเม็ดทรายก็แสดงว่าวุ้นของเราสุกดีแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลทรายขาวค่ะ ความหวานก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบเลยนะ เสร็จแล้วเราก็จะคนไปจนกว่าน้ำตาลทรายของเราจะละลายดีค่ะ พอน้ำตาลทรายละลายดีเราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ ในส่วนของเนื้อมะพร้าวอ่อนก็ใส่ลงไปได้ตามความชอบเลยนะ ส่วนของเราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปครึ่งลูกค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ จะได้ตัดรสชาติให้มีความกลมกล่อมนะ แล้วก็ใส่น้ำใบเตยเข้มข้นค่ะ ในส่วนของน้ำใบเตยเราก็ได้นำไปปั่นรวมกันกับน้ำเปล่านะ แล้วก็คั้นเอาเฉพาะน้ำใบเตยเข้มข้นค่ะ พอใส่น้ำใบเตยลงไปเสร็จเราก็จะคนผสมไปจนกว่าจะเข้ากันดีค่ะ จากนั้นก็ต้มไปจนกว่าน้ำใบเตยของเราจะสุกนะ โดยในขั้นตอนนี้เราจะคนตลอดเวลานะคะ เพื่อไม่ให้น้ำใบเตยของเราตกตะกอนค่ะ และที่สำคัญในการต้มน้ำใบเตยจะต้องต้มให้สุกนะคะ น้ำใบเตยจะได้ไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวนะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มวุ้นใบเตยของเรามาจนสุก แล้วก็มีกลิ่นที่หอมขึ้นมาชัดเจนแล้วค่ะ แต่จะสังเกตว่าสีใบเตยของเราเริ่มอ่อนนะคะ เราก็จะมาใส่เป็นสีผสมอาหารค่ะ ใช้เป็นสีเขียวแอปเปิลนะคะ ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ แต่การที่เราใส่สีผสมอาหารลงไปก็จะช่วยทำให้สีวุ้นของเรามีความสดน่าทานค่ะ พอใส่สีผสมอาหารลงไปเสร็จเราก็จะคนผสมให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นก็ปิดแก๊สแล้วก็นำไปเทใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ก่อนที่เราจะเทวุ้นใบเตยลงไปนะคะ เราก็จะมาเช็คหน้าวุ้นกะทิกันก่อนค่ะ โดยการใช้นิ้วมือนะคะ แตะลงไปที่หน้าวุ้นกะทิค่ะ ถ้าหน้าวุ้นกะทิของเรามีความนุ่มเด้ง หรือหน้าเป็นฟิล์มแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ ในขั้นตอนนี้ถ้าอยากให้วุ้นของเราแยกชั้นสวยนะคะ แนะนำให้เนื้อวุ้นของเรามีลักษณะที่นุ่มเด้งแบบนี้เลยนะ ย้ำเลยนะคะ จะต้องให้มีลักษณะที่นุ่มเด้งแบบนี้เลยนะคะ วุ้นของเราถึงจะจับตัวกันดีค่ะ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะเทวุ้นใบเตยของเราลงไปให้หมดเลยค่ะ ในขั้นตอนการเทก็ต้องทำเบาๆนะคะ เดี๋ยวหน้าวุ้นของเราจะแตกค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เทวุ้นใบเตยมะพร้าวอ่อนของเราลงไปหมดแล้วนะคะ เราก็จะเกลี่ยเนื้อมะพร้าวให้กระจายทั่วดีเลยค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ก็จะสังเกตว่าตรงกลางวุ้นของเราก็จะแตกไปนิดนึงนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ ส่วนใครที่ทำนะคะ ก็แนะนำให้หน้าวุ้นของเรามีความนุ่มเด้งนะคะ ถ้าหน้าวุ้นของเราไม่เซ็ตตัวนะคะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยนะ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะพักวุ้นของเราไว้ให้เซ็ตตัวแล้วก็แข็งตัวดี เดี๋ยวเราค่อยมาตัดแบ่งชิ้นกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักวุ้นของเราไว้จนเซ็ตตัวและแข็งตัวดีแล้ว ต่อไปเราก็จะนำมาตัดแบ่งชิ้นกันค่ะ ส่วนขนาดของชิ้นก็ตัดได้ตามความต้องการเลยนะคะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีทำวุ้นกะทิใบเตยมะพร้าวอ่อน สูตรนี้ทำง่ายมากเลยนะคะ วุ้นของเราก็แยกชั้นสวยมากค่ะ ชั้นวุ้นของเราก็ติดกันดีไม่มีหลุดค่ะ อยากให้ไปลองทำกันดูนะ สูตรนี้ทำง่ายที่สำคัญอร่อยลงตัวมากค่ะ ถ้าทำตามสูตรที่ให้ในวันนี้รับประกันความอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ ส่วนใครที่ชอบหวานมากกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มน้ำตาลได้ตามความชอบเลยนะคะ ส่วนวันนี้เราก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ